สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป้าใหม่สูตรนาโนเทค Advice แหล่งรวมไอที
ใครอ่ะโอ้ยจังหวะดนตรีชอบมากเลยใครอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
นะฮะ เป็นไรอ่ะ
มัน
คือขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะแค่จอดดนตรีแบบนี้ก็สนุกสนานแล้วนะครับมาพูดถึงวันนี้ก่อนคุณแม่วันนี้นะครับวันพฤหัสเป็นวันที่ดี
ใช่
นะครับเพราะผมเกิดวันนี้
จริงเหรอเกิดวันพฤหัส
ไม่วันพฤหัสวันพฤหัสเลข9ครับพฤหัสที่9เลข9เป็นเลขที่ดีมากของคนทั่วประเทศ
ครับ
นะฮะของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้
ฮะ
และวันนี้ประจวบเหมาะซะเหลือเกินครับมีภาพยนตร์ดีๆของวัยรุ่นเข้าอีกหนึ่งเรื่อง
ครับผม
นะครับรวมถึงน้องชายของผมแสดงเรื่องนี้ด้วย
เลิศมากๆเลยไม่อยากจะพูดอะไรมากนะฮะต้องขอเชิญแขกรับเชิญจากภาพยนตร์เรื่อง สมอลล์รูกู
ไป
เชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวเฮสเตชั่นสวัสดีครับผม
ไปนั่งที่ได้แล้ว
นี่ จำซี่ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยนี่พี่เอกกี้นี่
ไม่นี่สิ
ซี่
แต่ดูดีๆนะ
อ๋อจำซี่
ดูหน้าดีๆนี่ปวดขี้เลย
นี่จะเล่นสละอี้เหรอครับ
ผมไม่เคยเห็นแขกรับเชิญมาขนาดเยอะขนาดนี้แล้วคุณแม่ไล่เกาะทุกคนนะฮะคุณแม่ชอบมากเลย
ชอบสิเด็กหนุ่มมาก็ชอบสิ
นะครับหนุ่มๆแบบนี้ นะอันนี้นะครับภาพยนตร์ สมอลล์รูกูแนวนะฮะอันนี้ผมจะบอกก่อนเป็นชื่อภาพยนตร์เราไม่ได้หยาบคายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ใช่
จริงๆแล้วนะครับพี่พจน์อานนท์บอกผมโดยตรงเลยว่าถ้าดูจากหน้าหนังของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยเรียกว่าหน้าหนังถูกไหมฮะนิกกี้เนี่ยจะเป็นพระเอกเลย
ทำไมอ่ะ
จริง
ภูมิใจในตัวลูกที่สุด
แต่พอนัดนิกกี้ไปดูตัวเห็นหนังหน้าแล้วไม่ได้
เมาน้อง
ผมบอกไว้ก่อนวันนี้พี่พศเนี่ยขึ้นหัวโทรศัพท์
ครับ
เอารูปพระพิฆเนศขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อว่าช่วยลูกด้วย
แสดงว่า feedback ดีมากรอบ press ผ่านไปแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องห่วง feedback ดี นะครับวันนี้โอ้โหน้องๆนักแสดงเยอะแยะมากมายเดี๋ยวแนะนำตัวอีกทีนึงนะแนะนำ
ดีมากดีมาก
ครับผม
ตัวหน่อยครับเริ่มเลยครับ
อ่ะสิ
สวัสดีครับผมเซนครับ
คุณเซนครับผม
รับบทเป็นอะไร
โอ้โหแฟนคลับมาด้วย
รับบทเป็นโตครับ
น้องโตน้องโตต่อไป
ครับผมสวัสดีครับไกด์ครับผมรับบทเป็นรั่วครับ
น้องกายฮะรั่วนะครับ
ไล่มาจากข้างบนก่อนเลยยอง
ครับผมสวัสดีครับผมบอมโอซีครับรับบทเป็นไข่ครับ
ครับ ใคร
ไป
สวัสดีครับผมน้ำแข็ง F7 ครับรับบทเป็นแข็งครับ
อ๋อแข็งโอ้โห
อยู่คู่กันเลยอยู่คู่กันไข่แข็ง
อันนี้คือเราต้องมาเป็นแพ็คคู่
คู่เหรอ
ในเรื่องจะอยู่ด้วยกันบ่อยๆผมชื่อไข่ไง
จะดีเหรอ แล้วผมอะแข็ง
ไข่แข็งไข่แข็ง
แต่อย่าพูดคู่เดี๋ยวรายการไป
อ๋อ โอเคครับผม
นะเอามา
นี่มีไข่มีแข็งและต้องคนนี้จ้ะ
นิกกี้ครับไม่บอกว่าชื่ออะไรไปดูเอง
ครับ เนี่ย ลีลาเยอะ
ทำไมอ่ะ พูดออกกล้องไม่ได้เดี๋ยวโดนไล่ออก ไปดูเอง
ลีลาเยอะจริงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวไหนอะไรยังไงครับผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็เป็นภาพยนตร์แนวๆอะครับผมแนวๆที่บอกว่าแนวเนี่ยมันคือการเอาสองสิ่งที่มันไม่เข้ากันเลยมาเข้ากันได้
ครับ คือ
คือดนตรีแล้วก็การทำเบเกอรี่
ใช่ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยแนวก็คือรวมทุกอย่างว่าในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นค่ายสารแน AF The Star แกมมี่หลายค่ายมารวมกันในเรื่องนี้เรื่องเดียว
อ๋อรวมผนึกกำลังกัน
ครับ
นะฮะเยี่ยมมากก็คือน้องๆจากสังเกตนะครับก็มาจากหลายค่ายด้วยแล้วครับแล้วก็ทุกคนล้วนมีความสามารถนะมาจากการประกวดทั้งนั้นนะฮะแต่ละคนเก่งกันทุกคนเลย
อ๋อแล้วก็มารวมกันและในเรื่องนี้คือต้องเล่นเป็นวงดนตรีกันด้วย
ครับ
ใครมีตำแหน่งอะไรยังไงในเรื่อง
ก็เริ่มจากพี่นิกกี้เลย
ผม ร้องนำครับร้อง
แสดงว่าในเรื่องต้องร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วย
ขอสักนิดนึงสักนิดนึง
ถึงปากของฉันจะไม่ค่อยดี แต่ว่าฉันก็รู้ไม่หรอกตอนแรกเป็นซุปเปอร์
เดี๋ยว
ไม่ร้องเยอะร้องเยอะแล้วเดี๋ยวคนไม่ดู
ต้องไปฟังเพลงในนั้นเลย
นี่หนูร้องเพลงกันเหรอเลิก
เต็มที่แล้ว
อ๋อจริงๆมีดนตรีอบอุ้มไง
ครับผม
มิกเสียงก็สนุกแล้ว
เซนเล่นตำแหน่ง
เล่นเป็นมือคีย์บอร์ดครับ
คีย์บอร์ด
แล้วก็เป็นคนที่แต่งเพลงให้กับในกลุ่มในวงนี้
นี่เป็นหนังเรื่องแรกของเซนด้วย
เป็นหนังเรื่องแรกครับ
ยากไหม
ก็ถือว่ายากครับยากเพราะว่าเราก็ต้องมาใหม่แล้วก็ทุกอย่างมันต้องมาใหม่หมดเลยเพราะว่าแต่ละคนเราต้องมาปรับตัวเข้ากับนักแสดงแต่ละคนด้วย
ครับทำไมพี่เอกกี้เอ็นดูเซนขนาดเนี้ยครับ พี่เอกกี้มาเอ็นดูอย่างเงี้ยเลย
ก็น้องเขายังเด็กอยู่ แต่ได้ข่าวว่าบอมนี่ก็อายุ 18 นะแต่หน้าเข้าไป30
ดู แบ่งแยกกันมากสองมาตรฐานอ่ะ
เอกกี้ยังเลือกยังไม่เอา
แล้วมีขี้อิจฉาด้วยอิจฉาด้วยนะฮะเดี๋ยวได้สองคนหลังช่วยพูดหน่อยเดี๋ยววันนี้มีของมาแจกแฟนๆ
ถูกต้อง
มีอะไรมาแจกยังไงกติกาเชิญเลย
นี่ครับผมเป็นซีดีนะครับเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะ สมอลล์รูกูแนวครับผม
วันนี้มีมาแจกกันกี่แผ่นครับวันนี้
19ครับ
19 แผ่น
คือตอนแรกเอามา 20 แผ่นผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไป1แผ่นเหมือนกัน
มีคนจิกไปหรือเปล่า
ทีมงานขอไปแผ่น
ทีมงานขอแผ่น
ทีมงานขอไปแผ่นหนึ่งด้วย
เราก็เลยมีเสื้อเพิ่มให้
นะฮะให้ครบ 20 จะได้เป็นเลขคู่สวยๆกันไป
แจกยังไงครับน้ำแข็ง
วิธีการ
วิธีการไงครับก็โทรมาครับตอบคำถามใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพิมพ์ชื่อ
ใช่พิมพ์ชื่อแค่ง่ายๆเลยพิมพ์เฮเว้นวรรคตามด้วยนี่เลย small rule small rule แล้วก็ส่งเข้ามาเลย
ครับ
ได้เลยเหรอ
ได้เลย
ได้เลยง่ายๆนะครับเดี๋ยวเน้นย้ำอีกทีนะฮะส่ง
ได้
SMS นะครับพิมพ์นะครับเป็นภาษาไทยนะครับคำว่า small rule แล้วก็ตัวนี้ตรึดนะครับให้ถูกต้องนะครับส่งเข้ามา 20 SMS แรกนะครับได้รับไปเลยนะฮะ SMS ละ 1 อัลบั้มด้วยกันนะครับให้ด้วยนะฮะ
ก็นิดนึงอีกนิดนึงวันนี้เข้าฉายแล้วเซ็นตัวแทนแล้วกันนั่งกลาง
ครับ
ครับผม
ฝากผลงานหน่อย
ก็ฝากแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นชกแล้วครับผม
ไม่ใช่
ครับผมฝากด้วยกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกสำหรับพวกเราหลาย ๆ คนเลยนะครับแล้วก็พี่ๆในวงการด้วยนะครับอยากให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับมาดูรับรองว่าคุณจะได้รับความแนวกลับไปแน่นอนครับ
สุดยอดนะฮะนี่คือ
และนี่คือนักแสดงจาก สมอลล์รูกูแนวจ้า
แต่ยังไม่ให้ไป
ใช่
วันนี้หนุ่มๆนาเยอะนะครับพี่เอกนี่คุณแม่ผมขอเลี้ยงอาหารสักมื้อ
หิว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 ข้าว
เดี๋ยวเข้าช่วงนี้เลยครับอิ่มจังตั้งอยู่ครับ
อิ่มจังตังอยู่ครับ
เอาละครับอิ่มจังตังอยู่ครบของเราวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากร้านเมลอนเมน วันนี้น้องมาเยอะทานได้เลยนะครับแต่ว่าขอให้ใช้ จานชามของตัวเองแล้วก็ช้อนส้อมของตัวเองนะครับเวลาตักขอให้ใช้ช้อนกลางด้วย
อะไรเลย
ออกทีวีเป็นผู้ดีนิดนึงนะครับ
ช้อนกลางช้อนกลาง
คือน้ำแข็งผมบอกเลยว่าน้ำแข็งเนี่ยเขาอยากมารายการเฮมากเพื่อมากินในช่วงนี้โดยเฉพาะเลย
ได้วันนี้ซัดให้เต็มที่อาหารร้านนี้อร่อยมาก
รอมานานแล้ว
ขอเริ่มต้นจากทางฝั่งของพี่เอกก่อนเดี๋ยวเชิญกล้องเข้ามาเลยนะครับ
นี่กล้อง
เมนูปลานะฮะอันนี้จะเป็นปลากระพง นะครับทอดน้ำปลาอร่อยมากปลานี่เป็นปลาสดๆเลยเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้ในตู้ในกระชัง
เหรอ
ไปเลือกเลยจะเอาตัวไหนตักขึ้นมาลงกระทะเลย สดอร่อยแน่นอน
ที่สองอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
อันที่สองนะครับจะเป็นกุ้งทอดครีมสลัดนะครับอันนี้ได้ทั้งประโยชน์วิตามินอะไรเต็มเปี่ยมเลยนะครับอร่อยมากน้ำสลัดทำเองด้วยอร่อยมากนะครับ
นี่
ลองชิมดูต่อมาร้อนๆนะครับใครอยากทานที่เป็นเมนูแกงหรือซุปนี่นะครับอันนี้จะเรียกว่าจี๊ดจ๊าด เอ็นแก้วนะครับจะเป็นเอ็นหมูนะครับทานแล้วกรุบกรับเด้งดึงอร่อยมากเลยรสชาติเผ็ดมาก
น้ำแข็งดูเลี้ยงง่ายจังเลยเนาะ
น่าไปเลี้ยงที่บ้าน
บอกให้น้ำแข็งเนี่ยดูรายการเราทุกวัน
ครับ
แล้วก็มันดูช่วงนี้ตลอด
น้ำแข็งดูเลี้ยงง่ายอ่ะ
ได้เลยได้เลยเอามาเมนูผักอีกหน่อยแล้วกันนะครับเมนูผักจะเป็นกะหล่ำเมลอนมิ้นท์นะครับอันนี้อร่อยมากจะเอาไปผัดในกระทะแล้วก็นำมาทอดอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะครับเป็นปูนี่ 45 วันเลยนะครับลอกคราบปุ๊บจับมาเลยเนื้อจะนุ่มๆมากนะฮะอร่อยมากนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้อาหารอร่อยนะบรรยากาศดีนะฮะแล้วก็ดนตรีเพราะด้วยมีเล่นดนตรีสดด้วยนะครับเราแจกเลยดีกว่านะฮะสำหรับ gift voucher นะครับ5รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรีบโทรเข้ามาที่ 026698294 5 สายแรกจ้า ร้านอยู่ระหว่างซอยอ่อนนุช37 นะครับกับ 39 นะฮะก็ไปทานกันได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับร้านเมลอนมินด้วยครับ
เดี๋ยว confirm หน่อยอร่อยกันไหมฮะทานนี่อร่อยครับอร่อยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวพักให้ทานอาหารกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เรามี MV นะครับให้ดูกันเป็น MV ของหนูนานะครับตอนนี้กำลังดังมากเพลงนี้รักแท้แค่หนึ่งคนนะครับและกลับมาเล่นเกมกันต่อแน่นอนกับ Hey Station